คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ ผมเอส ร่มเกล้านะครับ
สวัสดีครับตุ๊ดอาปาเช่ครับผม
วันนี้ EP ที่รอคอยมานานนะครับ ก๊องก๊องก๊องนะครับที่นักโทษกลัวนักกลัวหนา
โหจุก
เห็นทีนี่โหหอนเลย
แค่เห็นลมออกปากแล้ว
แค่เห็นก็ร้องแล้วนะครับไอ้ก๊องตัวเนี้ยมันเป็นพิษร้ายแรงมากและมันเป็น ก๊องดับมาเฟียดับนักเลงสมัยก่อนนั่นเองนะ ก๊องนะครับแค่นี้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่นี่อ่ะ
ไม่ใช่
อันนี้
อันนี้ไม่ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม้ธรรมดานะครับ นี่ก๊องอยู่นี่นะนี่หน้าตาก๊องนะครับเนี่ย ที่เขาเรียกก๊องนะครับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ก้อนกลมๆอยู่งี้ครับแล้วก็เป็นไม้นี่ไม้ต้องเป็นไม้ตันอย่างนี้ เป็นไม้ด้ามจอบนะครับไม้ตันนะครับเนี่ย อันนี้ตัวขึ้นรูปไปนะครับ มาดูตัวหนึ่งนะครับ
มาดูตัวครับมาดูตัวครับ
มาดูตัวหนึ่งนี่
อันนี้สมบูรณ์แบบนะครับ
นะครับ ตัวนี้
ขาดเชือกห้อยมือ
สมบูรณ์แบบ นะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกก๊องที่ว่าตีตายสมัยก่อนอ่ะ
ใครผิดวินัยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวลองให้ดู
ตีเนี่ย ใช่ไม่ว่าจะเกมแทง
แล้วแต่เขาจะใช้เลยอันเนี้ยเขา
เกมหมึกสัก
ใช่
เดี๋ยวจะเล่าอานุภาพของมันก่อน เอาเพื่อนตุดเอานั้นไป
เราพันให้ดู
เดี๋ยวพี่ตุ๊ด
พันไปเลยก็บอกไป
พี่ตุ๊ดพันให้ดูไปเรื่อยนะครับนี่ อานุภาพของก๊องนะครับ ก็จะเอายางพันไปนะพันเดี๋ยวพี่ตุ๊ดพันให้ดูเดี๋ยวพี่ตุ๊ดพันเสร็จก็หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละครับนี่เดี๋ยวมาฟังอานุภาพมันก่อน จากผมนะครับ อานุภาพของมันเนี่ยนะครับคือตีเนี่ย นะครับฟังเสียงนะครับ แล้วคิดดูตีคนน่ะตียังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกนะครับว่าตีไงนะครับ ก๊องเนี่ยสมัยก่อนอ่ะผมเห็นนะน้ำตาซึมเลยนะครับก๊องจริงๆแล้วอ่ะ ทำอย่างนี้ได้นะครับ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ
เอายางพันก็ได้
เอายางมาก็ได้แต่ว่าก๊องจริงๆแล้วอ่ะคือเป็นยางพารานะครับ ยางพาราหรือกาวโรงงานนะครับเอาไปจุ่มถังกาวนะครับจุ่มไปในถังกาวนะครับจุ่มเข้าไปแค่นี้นะครับ
ใช่
จุ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาไปตากแดดนะครับแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับพอมันแห้งเสร็จก็มาจุ่มปุ๊บไปตากแดดจนมันเป็นก้อนแบบนี้ครับ พอไปจุ่มอ่ะกาวมันก็จะแบบว่าเหมือนมันกำลังจะแข็งอ่ะเราก็ให้นักโทษอ่ะปั้นปั้นปั้นให้มันกลมๆนะครับ
กลัวมากแล้วโทษทำเองโดนเอง
นักโทษทำเองโดนเอง
ใช่ครับ
ก็ปั้นปั้นแต่ว่า
ดาบสองคม
แต่ถ้าก๊องจริงๆรุ่นดึกดำบรรพ์น่ะต้องเป็นยางพารานะเป็นเนื้อยางพาราข้างในนะครับจุ่มยางพารา จุ่มเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ไปตากแดดนะครับไปแขวนไว้ตากแดดนะครับพอมันแห้งนะครับแล้วก็มาจุ่มอีกนะครับจุ่มจนเป็นก้อนกลมๆไงครับแล้วก็ปั้นขึ้นรูปนะครับปั้นปั้นปั้นขึ้นรูป ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ แต่ว่าบางเรือนจำก็
ใช้ยาง
ใช้ยาง
ในรถ
ช้าง
ยางวงใหญ่
ในรถแบบนี้นะครับ
ยางวงหนังกระติกอีกเส้นใหญ่ๆอ่ะวงใหญ่อ่ะ
ยางวง
แต่เขาจะหาอะไร
ยางรัดแกงยางรัดแกง
ใช่แกงเส้นใหญ่อ่ะ บางทีก็เส้นเล็กแต่เขาหาอะไรถูกไอ้นี่ก่อนทำแกนในก่อน
ใช่ ทำแกนในก็เอาแล้วก็ลวดนะครับล
ใช่
วดที่ว่าเป็นลวด
บางทีมันก็หล่อปูนมาหน่อยก่อน
หล่อปูนขึ้นมาหน่อยแล้วนี่วางไว้นะแล้วก็เทกาวลงไป
ใช่ ใช่
แล้วก็ค่อย
น้ำหนัก
เอามีดตัดตัดตัดให้มันคือทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นทรงเนี้ยกองน่ะ ให้มันเป็นทรงเนี้ย
นี่เขาเรียกว่าช้ำในตาย
เพราะเวลาตีมันจะได้ถ่วงนะครับถ่วง
โดนมากๆช้ำใน
อันนี้คือลูกเล็กอันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะครับเนี่ย
ยังลูกเล็กอยู่
อันนี้ลูกเล็กอยู่นะมีลูกใหญ่กว่านี้นะ
โอ้อย่างงี้อ่ะ
ใหญ่เลย แล้วทีนี้พอเวลาตีอ่ะโดนตีอ่ะนี่คืออาวุธเนี่ยเขาจะเสียบไว้อย่างงี้เลยนะเสียบไว้เสียบไว้เสียบไว้ ไล่ไซส์เลย
มีคมแฝกมีกระบองมีกองให้เลือกเลย
มีก้องใหญ่ก้องเล็กก้องใหญ่ก้องกลาง
ขนาด ตีสั่งสอนนี่ไหวไหวรุ่นแค่ไหนนะแค่นี้ว่าไหวอ่ะตีสั่งสอนอ่ะ
ก้องเล็กแล้วก็เริ่มเล็กอีก ใช่หวาย
ไหว ตีแตกครับไหวน่ากลัวกว่า
ก็จะมีหวายเสียบอยู่
มีกองอ่ะเนี่ยน่ากลัว กระบองไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่ ผมไม่กลัวเลยกระบองหวายเลยผมไม่กลัวนะครับ ไม้ตันๆอย่างเงี้ยตีผมก็ไม่กลัวนะครับกลัวกอง
ช้ำในอะ
ทำไมกองตีถึงตายมันช้ำในอันเนี้ย
ช้ำใน
มันช้ำในด้วยแล้วก็เป็นทีบีระยะยาว วัณโรค
ออกมาตายหลังนอกเยอะ
ออกมาตายข้างนอก โหตอนที่ว่าอยู่ตายทุกเดือนเลยนะเพื่อนนะ ตายทุกเดือนเลยครับมันสะสม
สะสม แล้วยิ่งคนเป็นโรค ร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะ ไปง่ายเลย
ใช่
เพราะว่าพวกนี้มันโรคแทรกซ้อนเข้าง่าย
อ่า
พวกบวกทีบีมั่งบวกอะไรมั่ง
อ่า
เป็นโรคปอดเงี้ยยิ่งไปไวเลย
อ่า
ออกโรงพยาบาลเลยอะนอนโรงพยาบาลเลย
อ่า
ต้องแฝนนวมมาพวกซามูอะบางคนอะ
ใช่ต้องเลิกเกย์
บางคนนั่งรถเข็นเลยอะ
นั่งรถเข็นนี่คือหนักแล้ว
หนักแล้วฉีดยาแล้วให้ยาแล้ว
โดน คือเราไม่ได้พูดให้ร้ายใครนะเพื่อนนะ
เห็นมาเยอะแล้วเพื่อนๆตายกัน
เราไม่ได้พูดให้ร้ายใครเราพูดความจริงนะครับความจริงก็ต้องรับให้ได้นะครับผมเนี่ยหลังเสียทุกวันเนี่ยเวลานั่งปวดหลังปวดอะไรอ่ะเนี่ย เป็นเพราะกองนี่แหละ
เหมือนกันเลย
เพราะผม ใช่
เสียวหลังใจทุกวันนี้นั่งปั้นมังกรนานๆไม่ได้หรือนั่งทำอะไรนานๆเนี่ยลุกขึ้นมาแบบแป๊บเลย
ใช่ มัน
บิดตัวนี่ต้องค่อยๆอ่ะ
ก็ฝากไปถึงคนที่เคยตีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครบ้างนะที่ใช้กองนะครับ
เวรกรรมเขาบอก
มันเป็นอย่างนี้คนที่เคยตีเขานะครับเอาแบบนี้ตีนะครับทำโทษเนี่ย มารุ่นใหม่เนี่ยเขาให้ตีอ่ะ
ไม่เกิน
ตูดลงมา
จากเอวอ่ะไม่ถึง
ครับจากเอวแหละ
จากเอว
จากเอวนะครับจากเอวลงมาคือตูดนะครับตีได้แต่ตูดแต่ว่า ในกรอบสี่เหลี่ยมอ่ะมันก็
ไม่เห็นกัน
โอ้โหมันก็ไม่มีเราจะไปฟ้องใครทำไงฟ้องญาติ
ฟ้องไม่ได้ฟ้องใครญาติไปไหน
บางคนไปฟ้องญาติญาติขึ้นไปหาผบ.ผบ.ก็บอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีอะไรชุบแวบไปใช่ไหมครับเพราะมัน
แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าผิดวินัยปุ๊บน่ะเขาตัดเยี่ยมญาติก่อนเลย3 เดือน
ใช่ตัดเยี่ยมญาติคือแบบว่า
ไม่ให้เจอญาติเลยกัน
ไม่ใช่ญาติแต่การฟ้อง
ใช่กัน
การเราฟ้อง
และจดหมายนี่ห้ามเขียนเลย เพราะกลัวร้องเรียน
ใช่กลัวร้องเรียนนะครับ
ไปกรมไปกระทรวงยุติธรรมไปอะไร
ครับ ทีนี้ว่าเราคุยกันเนี่ยจะมีคนมาฟ้องเราไหมวะ
ไม่ใช่ฟ้องเรื่องอะไร
เราไม่ได้พูด
ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย
เราไม่เอ่ยชื่อใครนะครับแต่พูดถึงว่า คนที่เคยตีคนนะครับตีคนดีกว่าจะใช้คำว่านักโทษดีกว่านะ
เนี่ย
ตีคนเนี่ยนะครับเนี่ย ตีอ่ะ
ตายกันหลายคนแล้ว
ลองไปดู ไอ้ แผ่นเอ็กซเรย์นะ ที่มันเป็นโครงกระดูกอ่ะเป็นข้อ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  คิดดูนะครับคุณตีเขาอ่ะตู้มเนี่ย กระดูกเขาที่เป็นข้อมันอักเสบ มันอักเสบบ้างมัน
คนเราเหมือนกันนะ
ใช่ ก็ คนที่ตีผมนะครับคนที่ตีผมนะครับผมก็ยกมือสาธุ ผมมาทำผิดจริงแต่ผมก็ไม่น่าตีมันน่าตีผมขนาดนั้น
ขนาดนั้น
ขอให้มึงเจอบ้าง
แค่มาก็กลัวแล้ว
ผลภายภาคหน้าขอให้มึงรับเวรรับกรรมบ้างครับ
สาธุ
เพื่อนเพื่อน
ถูก
นะ ก็คือว่าทำไมผมต้องยกมือไหว้สาธุผมเคยเผาพริกเผาเกลือไปให้เลยนะ ผมขอให้ครอบครัวแม่งชิบหายไปวอดเพราะว่าจริงๆอ่ะผมเกมแค่สักนะครับ เกมแค่สักเนี่ย ทำวินัย
ถามว่าเราผิดอ่ะเราผิดไหมแต่มันเรายอมรับผิดแต่มันก็เกินไปเหตุนะ
เราผิด แต่ ตัดชั้นตัดบนรถเราไปสิ
เกินไปเหตุนะ
ตามกฎหมายอ่ะเอาตามกฎหมายเลย
เอาหวายตีเราก็ได้
เอาหวายตีเราก็ได้ตัดชั้นตัดบนรถงดเยี่ยมญาติเราไม่พอ
อันนี้ตีไม่ใช่ตีแบบเก็บโจทย์เลย
เอาแบบนี้มาตีเราอีก
ตีแบบเก็บโจทย์แบบฆ่ากันเลย
วันนี้ กูขอระบายหน่อยสัตว์เลย
บางทีอ่ะเขามีปัญหามาข้างนอกเงี้ยกับครอบครัวก็มาลงกับนักโทษก็มี
นะ มีไหม
ผมเจอมาเยอะ
ทะเลาะกับเมียทะเลาะกับอะไรนะ
บอกแต่จะเข้าทางแล้วเดินเข้ามาไอ้เหี้ยวันนี้กูอารมณ์ไม่ดีอ้าวเกี่ยวอะไรกับกูวะ
เฮ้ยบางคนเมียลื่นนะทำแต่งานเนี่ยเข้ากับ
ใช่ บางคน บอกอย่าเข้าทางแล้วเอาแล้วเราก็ไอ้เหี้ยมาแล้ว
บางทีนักโทษเมียลื่นเจ้าหน้าที่ก็มีเมียลื่นกันนะ
เราเดาอารมณ์เขาไม่ถูกแต่เขาไม่น่ามาลงกับเราเราก็คนเหมือนกัน
เราก็คนเหมือนกัน
เราคิดแต่เราไม่มีสิทธิ์เรียกพูดอะไร
ใช่เรา
พูดก็เข้าตัว
สักลายสักอะไร บอกเราตัวน่ารังเกียจมึงอะตัวน่ารังเกียจไอ้สัตว์จิตใจมึงอะตัวน่ารังเกียจมากนะครับ
จิตใจโอ้โห
เพราะว่าเราก็ไม่ได้สักบนหัวใครใช่ไหม
ร่างกายเรานะ
ร่างกายเรานะครับ
แต่รู้แล้วมันผิดระเบียบเรือนจำ เราก็ยอมรับตรงนั้นนะฮะ
ใช่ ผมจะบอกให้เลยนะคนรวยเป็นหมื่นหมื่นล้านนักบอลเห็นไหม
ของสักกันเยอะแยะ
โอ้โหเขาสักกันเต็มตัวเห็นเวลาเข้ามาเห็นวิ่งกันชนกันหัวแทบแตก
เดี๋ยวนี้ประเทศ ทุกประเทศเขายอมรับรอยสักหมดแล้ว
นะครับ พอคนจนสักยี่น่ารังเกียจขยะแขยง
ขี้คุก
เอาของไปหวดดีมั้ง <laughs> ตะเคียงสาบแช่งคนไปหมดเลย
บาปกรรม
อ้าวทีนี้เดี๋ยวรอพี่ตุ๊ดพันนี่พันกองขึ้นรูปนะครับดูพี่ตุ๊ดพันขึ้นรูปสวยมากเริ่มเป็นรูปกองละแต่จริงๆก็ต้องขึ้นสวยกว่านี้แต่เราทำให้ดูไวนะ
ทำให้ดู
เนี่ยกองหน้าตา
แค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ยไม่ต้อง
นี่ครับ
ใหญ่กว่านี้อีกนะของจริงอ่ะ
อ่ะ ขอพี่ตุ๊ดพันด้ามจับไว้หน่อยอันนึงตรงพันมาแค่นี้พอ นี่แค่นี้ก็ตายแล้วครับตายหมดอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะตีให้ดูนะครับวันนี้มีหนูทดลองอยู่
ดูดบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทาง
ผมจะบอกคาถาดีเลยนะที่เราแคล้วคลาดปลอดภัยอ่ะ อันนี้จริงๆเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตดีมีความสุขอ่ะช่วยพ่อช่วยแม่ให้พ่อให้แม่มีความสุขที่สุดอ่ะ ผมว่าผมมันเป็นคาถาแคล้วคลาดผมนะผมขับรถฮาร์เลย์ไปชนนะพี่ตุ๊ด ผมขับฮาร์เลย์ไปวังน้ำเขียวผมขับไป160นะครับ ผมขับไป160ผมชนท้ายรถเขา160นะ แหกโค้งไปชนตุ้มเชื่อไหมผมไม่เป็นอะไรเลยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับที่เหลือก็ไม่เป็นไรเลยผม ตอนนั้นนะผมห้อยฟันแม่ผมแล้วก็ผมก็อาราธนานะเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยเราอาราธนาถึงพ่อถึงแม่ใช้ชีวิตไม่ประมาทนะครับ ผมคิดว่าสิ่งนี้ดีช่วยคน เนี่ยคนมันยังไปช่วยคนอื่นต่อใช่ไหมผมคิดอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกบ้างก็มีนะครับผมอะแต่ว่าผมเน้นช่วยคนเพราะว่าผมช่วยคนไปแล้วคนมันรู้สึกดี
เราก็คนเหมือนกันไงช่วยคนเราก็ได้จากคนเนี่ยแหละ
ใช่ได้จากคนเหมือนกันเราก็ได้จากคน
ถ้าช่วยสัตว์เราก็ได้แบบไว้ภายภาคหน้าหน่นมองไม่เห็น
ได้เสริมบารมี
บารมี
ช่วยไปเถอะช่วยคนอ่ะ
ช่วยคนนะมันเห็นผล ที่เราช่วยเขานะ
ใช่
เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนกับเรานะ
เวลาเห็นรอยยิ้มเขาเห็นอะไรเขาใช่ไหม
เนี่ย ใช่แค่นั้นเอง
ทีนี้เราจะมาทดลองตีไอ้พวกแสบๆหน่อยที่เรือนจำพิเศษธาดานะครับ
ไหน ดูบุหรี่เป็นที่เป็นทาง
ดูดบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับต้มน้ำแล้วหม้อเมื่อไม่ล้างนะครับ
ทิ้งไว้ดิ
ถังน้ำคงน้ำแข็งเกลื่อนกาดไปหมดนะครับ
วันนี้ก็รับจบรับจุกรับเจ็บกันไปก่อน
รับจุก็เก็บนะครับ นะครับ ตาแต้มนี่เดี๋ยวลองดูเลย
ไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วนมาแล้ว
แข็งไงไอ้ตาไอ้อาร์ตมา
ไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วนมาแล้ว
ไอ้อ้วนๆมาด้วยถอดเสื้อเดินเข้ามาเลยน้องนะครับ
ยังไม่ได้โอ้ย
นะกินข้าวยัง
มันจะดูทารุณไปไหมเนี่ย
เวลา
ไม่เนาะสาธิตเฉยๆนะเราสาธิตให้ดูไม่ใช่เหรอ
สาธิตให้ดูอย่าดราม่านะครับอันนี้คือน้องๆที่บ้าน
เนี่ยเราไม่ได้มาทารุณกันนะอะไร
ไม่ได้ทำกัน แล้วก็เราก็จะบอกข่าวว่าเรือนจำธาดาเราเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยว ตีเสร็จเดี๋ยวเขาให้ดู เข้าไปดูในเรือนจำ ใครจะมาถ่ายรูป location นะครับก็มาได้เลยนะครับ
ไปดิ เขารอตั้งนานแล้วเข้าไปดิ
ถอดเสื้อเข้ามาเลยนะครับถ่ายรูป location นะครับมาฟังวิทยากรบอกนะครับว่า เขานอนแบบไหนกินแบบไหนอยู่แบบไหนนะครับแล้วก็มีวิทยากรบอกว่าทำคดีนี้ติดเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ศาลอะบอกไม่ได้ติดคร่าวๆเท่าไหร่ความผิดมัน
มันจะห่างกันไม่เท่าไหร่หรอกเป๊ะ
มันจะห่างกันไม่เท่าไหร่เพราะเราจะรู้
ส่วนมากกับมาตรฐาน
มาตรฐาน
ส่วนมากจะไม่ห่างกันไม่เกิน 6 เดือน
เรารู้เลยว่ามาคดีเนี้ย
ไม่เกินปี
ไม่เกินปี
ถ้าไม่สู้นะ
มาคดีนี้ไม่เกิน25 ปี
ถ้าสู้ก็อีกอย่างหนึ่ง
วิธีตีมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะไอ ตามาก่อนเดียวไอตานั่งนี้ตานั่งนี้นะ
มันจะดูแบบไม่นี่สาธิตนะไม่ใช่มาทารุณหรือมาอะไรเดี๋ยวมาดราม่ากัน
นั่ งหันข้างนะนั่งหันข้างขัดสมาธิหันข้าง วิธีตีนะครับก็จะเป็นวันนี้ขอ
สองมือ
อยู่นี่เขาเรียกผมผบ.เอสนะผบ.เอส <laughs> วิธีตีนะครับวิธีตีวิธีทำโทษนะครับ ก็จะไล่ก่อน
ไล่ลมเหรอ
ไล่ลม
โดนไล่ลมที่โดนกันมาเนี่ยแหละ
รู้สึกไงวะ
ตึบตึบพี่
หารู้สึกไง
ตึบตึบ
ตึ๊บๆนี่คือ รู้สึกไง
ลมยังไม่ออก
ยังพี่ตึบตึบอยู่
ยังนะยังตึ๊บๆดู นี่นะครับมาดูกล้องมาดูตอนตีนะเนี่ย ฟังเสียง เนี่ย แล้วตีนะครับเนี่ยแล้วตีเงี้ยแล้วเขาก็ตีอย่างนี้เลยพอเขาแตะเสร็จแล้วเขาก็
มันไล่ลมก่อน
ไออีตุ๊ดออกเพื่อน อย่างนี้นะครับปุ้ม เนี่ย <laughs> อันนี้รู้สึกยัง
รู้สึกแล้วพี่
แค่วางลงเฉย
นี่แค่เบาๆรู้สึกเจ็บไหม
เจ็บอยู่พี่ตึบอะตึบตึบ
เจ็บไหม แล้วถ้าโดนพี่สุดแรงคิดว่าจะรู้สึกยังไง
หายใจไม่ออก
น่าจะหายใจไม่ออกอะพี่
น่าจะหายไปแล้วออกคิดว่าน่าจะแบบทรมานไหม
ทรมานพี่
ถ้าโดนสัก3 ทีนี่จะรู้สึกไง
หายใจไม่ทันรัก
เลือดน่าจะออกปากอะพี่
นี่แหละครับเวรกรรมมันมีจริงผมโดนอย่างนี้มาเป็นโหลนะครับ พี่โดนตีอย่างเงี้ย แบบสองมือจับอย่างนี้นะสองมือจับอย่างนี้นะ
ไอ้โหลนี่ไม่เกี่ยวกับไล่ลมไหม
ไม่เกี่ยวกับไล่ลมไอ้ไล่ลมอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะ
ไล่ลมก็หนักกว่านี้อีกเยอะ
ไอ้ตาไปไอ้ตาดูแลไอ้ตานั่งลองนี้น้องนั่งลองนี้
ไล่ลมหนักกว่านี้เยอะ
ไอ้คนแรกยกพวกตีกันนี่ไหมมาไอ้คนนี้ เรื่องเกิดจากใครเนี่ยวิธีไล่ลมเขาจะไล่ไงอ่ะตุ๊ดพูดให้เพื่อนวิธีไล่ลมนั่งกอดตะมาดกอดอกดี
ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะปึ้งคุยไปไล่ไปมีจิ้มด้วยนะใส่เท้าเตะอีก
ๆนั่ง จิ้ม ใส่รองเท้าจิ้มข้างเอว
หลบเตะ หลบเตะ
ลองใส่รองเท้าจิ้มให้ดูลองจิ้มแบบเบาๆ
อ๋ออย่าดราม่านะครับนี่จิ้มอย่างนี้เลยจิ้มจิ้ม
จิ้ม แล้วอีกคนนึงก็จะไล่ลงไป รู้สึกไง
รู้สึกอะพี่
ฮะ เจ็บไหม
เจ็บนิดหน่อยพี่
เจ็บไหม
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อยนะ เวลาเขาตีเขาจะถามไปด้วยนะครับเฮ้ยมึงตีกันเรื่องอะไรนะครับ ยกพวกแข่งกันเรื่องอะไรเขาก็จะไล่ไปอย่างนี้ฮะไล่ลมเขาเรียกไล่ลมใช่ไหม
ใช่
เรียกลมเวลาตีเขาก็จะ
เขาไม่นับนะไล่ลมอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บพี่
เย่ แล้วถ้าตีจุดแรงคิดว่าจะเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บใช่ไหม
มีเลือดอะพี่
กินข้าวไม่ลงอ่ะ
กินข้าวไม่ลง
หลายวันอ่ะ
รู้สึกไงบอกกล้องหน่อย
รู้สึกเจ็บนิดหน่อย ปวด
นิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหมเอาอีกทีดิ
<laughs> นิดหน่อย เดี๋ยว
นี่ ถ้าตีแรงรู้สึกไง
ก็มีเลือดนะพี่
มันไม่แตกแล้วเนี่ย ช้ำใน
เจ็บไหม
เจ็บครับพี่
เจ็บขึ้นเรื่อยๆป่ะ
เจ็บขึ้นเรื่อยๆพี่
นี่แค่ตีเบาๆเนี่ยถ้า ตีแบบว่าหนักๆอาจจะรับได้ไหม
ผมว่าไม่น่าได้อะผมว่าไม่น่าได้อะ
คิดว่าตีไงจะได้กี่ที
ทีเดียว
ทีเดียวโอ้โหมึงที่อ่อนไปไหมไปนั่งโน่นไอ้อ้วน
นี่
มึงนี่หัวโจกเลยเนี่ย แปะดีๆนะนั่งขัดสมาธิดีๆนะครับ
โจก
ไอ้นี่หัวโจกนะครับนี่พ่อบ้านใช่ไหม พ่อบ้านลงครัวใช่ไหมมึงอะฮะ
แกนนำเลยแกนนำเลย
มึงพ่อบ้านลงครัวใช่ไหมฮะ
ครับพี่
ทะเลาะกันเรื่องแย่งแกงใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่พี่
ฮะ
แกงถุงแกงถุงอุ๊ ทำไมผมได้กว่าคนอื่นนะพี่
แน่มึงตัวใหญ่อะเอาเนาะนี่เจ็บไหม ฮะ
ได้อยู่ครับพี่
ได้อยู่อ่ะรู้สึกไงรู้สึกไงเดี๋ยวนี่ไล่ลมมันเนี่ยไม่นับนะอันนี้คือไม่นับนะเนี่ย
มันยังไงอะพี่โอ้โหไล่ลม
เอา เป็นไงเป็นไงเป็นไงรู้สึกไง
มันเจ็บนะพี่มันตึกตึก
เจ็บไหม
เจ็บพี่
คิดว่าพี่ตีเบานะเนี่ยถ้าพี่ตีแบบสองมือสุดแรงอะ
ครับ
ส่วนมากโดนสองมือ
ครับ
อะไรเอาละทีไหมไอ้เทปละทีแบบมันหนา
โอ้โห
โอ้ย
รู้เรื่องอะพี่บอกให้
คิดว่าจะรับได้กี่ที
ไม่เกินสามอะผมอะ
ไม่เกิน3 คิดว่ารู้สึก
ใช่
ไปแน่ใช่ป่ะ
ไปพี่
พี่ครับ
ไปนี่คือรับไม่ได้แน่
ผมเลิกเกย์แล้วครับ
ก็ ผมว่าก้มเลยอะพี่
แล้วลองนึกสภาพนะ ตีจนรับไม่ได้แล้วอะตีแบบไม่อยากให้ตีอีกแล้วอะแบบรับไม่ได้แล้วอะแต่เขาบังคับมาให้ตีอีกอะมึงชอบไหม
ครับพี่ ไม่ชอบพี่
มึงจะรู้สึกยังไงตอนนั้นอะ
โอ้โหร้องไห้เลยพี่รออะไรผมอะ
อยาก ร้องไห้เขาก็ตี จะรู้สึกไง
ไม่สนเรา
ก็ต้องทนนะพี่ไม่งั้นมันก็ต้องโดนอยู่ดีอะพี่ห้ามไม่ได้อะ ครับแต่ก็ไม่อยากหรอกไม่มีใครอยากโดนหรอกพี่
มันหนีไม่ได้ ใช่บาง
บางคนนี่
เอาลมณ์เหนือเหตุผล
เลิกเกย์เลยเกย์ไม่จริงนี่เลิกเลยบางคน
เพราะว่าบางคนน่ะยิ่งตีเขายิ่งโมโหเวลาเราดิ้นเราเนี่ยเหมือนเขาไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ
เหมือนเขาไม่ชอบนะเวลาเราดิ้นเราเนี่ยเอ้าออกอาการนะออกอาการนะเนี่ยพอเราออกอาการมากๆก็เราเจ็บอะไอ้สัตว์กูเจ็บอะไอ้เหี้ย
มีอาการ ใครจะไปทนได้
มึงลองมาตีกูแบบนี้ข้างนอกดิไอ้เหี้ยใช่ไหม ไอ้สัตว์
เราทนไม่ได้ยังไง
ไม่รับรองได้ข้างนอกน่ะมาแอะไม่ถึงทีหรอกครับ ถ้ากูมีปืนกูก็ เอาไปขายไม่ใช่ไปยิงนะครับขาย มันก็รับไม่ได้แล้วครับทุกคนก็อ้าวตีมาดู
วัยรุ่นก้อง
ทีนี้เวลาตีตรงไหนที่มันเป็นผลมากที่สุดข้างในนะครับคือตีตรงนี้ ครับ
ไตเหรอ
ตีตรงนี้มันเป็นไตนะครับเนี่ย แล้วก็ตีนะครับ
ปอด
ตีกระดูกสันหลังเนี่ย แถวนี้นะครับเนี่ยช่วงนี้นะครับเนี่ย ช่วงนี้คือช่วงเป็นข้อกระดูกสันหลังเนี่ยช่วงนี้ทั้งหมดเลย เวลาตีเนี่ยมันช็อตนะครับมันจะช็อตแบบแป๊ดเลยนะครับ
ระยะยาวใช่ป่ะ
ระยะยาวเนี่ย
เรา
แล้วก็ช่วงนี้คือช่วงไตนะครับเนี่ย
เสียเส้นเลย
ช่วงนี้คือช่วงที่ตีตายเลย ถ้าใครโดนตีเน้นช่วงนี้ครับตายแน่นอน อาจจะตายผ่อนส่ง
มันเปิดบางคนก็เร็วยังไม่ทันออกเลย
ไอ้อาร์ตมึงมาลองดิ
โทษนะ
ไปแล้ว
เร็ว มึงมาไอ้เทปนั่งนี่ก่อนเทปนั่งนี่ก่อนจะไปไหนอาร์ตมา เข้ามาทางกล้องเลยน่ะ มึงต้องลองบ้างเพื่อน ลองดู
เคยลองแล้ว
เคยลองแล้วชอบไหม
รู้แล้ว ไม่ชอบ
มาลองดูกลิ่นอายอีกทีเผื่อไม่ทำผิดไง
ก็ไม่ได้ทำแล้วไงก็ไม่ได้ทำแล้วไง
ก็เห็นจะถ่ายแต่ภาพผู้หญิงนมใหญ่อะนั่งก่อน นั่ง ลองดูผิดอะไรมาเนี่ยไปถ่ายรูปเมียเขาทำไม ฮะ
ในคุก
ไปถ่ายรูปเมียเขาทำไม
โอ้พี่ใจเย็นดิ
ฮะ
ผมมันจ้า
ไปถ่ายรูปเมียเขาทำไม
ไม่ได้ถ่าย
นี่ขอ
เอากล้องคืนเลยไม่เอาแล้ว
นี่
ไม่ถ่ายแล้ว
ขอโทษทีนะครับท่านผู้ชมบางคนต้องมีแบบเหยียบด้วย
เอาไป โอ้
เหยียบอย่างนี้ครับฮะ
โอ้ยของอ้วกใจเย็นๆ
เนี่ย ฮะ
เฮ้ยพกอะไรเนี่ย
ไปถ่ายรูปเมียเขาทำไม
เฮ้ยพกอะไรด้วยเนี่ย
พกอะไร
เฮ้ย
พกอะไรแอลกอฮอล์
นึกว่าเจล
แอลกอฮอ
นึกว่าพก
ล์
แอลกอฮอล์เอาหัวหลุด
KY
แอลกอฮอล์พกแอลกอฮอล์ด้วย
โอ้ นี่อาร์ตไง
นึกว่าพก KY นึกว่าติด
ฮะ
อาร์ตไงจำ
เหลือง
อาร์ต
ไม่ได้เหรอ
ไหนถอดหมวกดิ
โอ
โอ้โห้
อาร์ตไงเพื่อน
ไหนเปิดหน่อยดิเปิดหน่อยดิ
โอ้จำหน้าอาร์ตไม่ได้เฮ้ยนี่อาร์ตไงเพื่อน
อยากอ่านดูหันมาน้องๆสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ ผมไม่เกี่ยวงานนี้
นี่บางคนถึงครับขอโทษทีนะนี่เพื่อนผมเองครับเหยียบมานี่ถ้าเหยียบอย่างนี้เลยครับตีอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ยอยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็น
มอบเลยเหรอ
อยู่บอบแล้ว
กูยังไม่ตีเลยนะเนี่ย
อยู่กูเคยลองแล้วไงอยู่ในตู้เย็นเพื่อน
อย่างงั้นทำไมมึงของมึงจะไว้ไหน
อยู่ในตู้เย็น
มีอีกไหม
เดี๋ยวพาไปเอาเลย
มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ข้างในไม่มีตู้เย็นข้างในไม่มีตู้เย็น
ไม่มีแล้ว มีของพี่
ของใคร
ตู้เย็นเจ้าหน้าที่ โอ้
โอเค
ใจเย็นดิ
นะครับก็จะตีประมาณนี้นะครับ
โอ้
ตีหนัก โดนพี่ต๊ดเคยโดนมาที่ไหนบ้างกี่รอบ
โอ้ โดนเกือบทุกที่อ่ะถ้าย้ายไปไหนอ่ะ ส่วนมากก็โดนฟ้องกัน ก็บ่อยอยู่นะ
อยู่
ล่าสุดนี้โดนจากสิงห์บุรีมา
สิงห์บุรีนี่โหยกคุกตีกันนะ
โดนอะไรจานโดนขโมยตู้เย็น
เกมไฮโลมั่งเกมอะไรมั่งเกมขโมยของกินลงครัวมั่ง
โอ้ยปล้นเย็นลงครัวเลยเหรอ
บนยันลงโกนี่เสือบุกเสือบุก
เกมหน้าแกงมั่งไปตักหน้าแกงเขาอะไรเขา
ไอ้นี่ก็ไม่ใช่เบานะจานไอ้นู่นอ่ะ
อ้าว
นะไปเกมแอบดูกระเทยเย็กกันบ้าง
เราจะจบแล้วนะอ่ะนี่ให้ดูคุกแล้วคุกเปิดแล้วตอนต้นบอกไปค่าเข้าเท่าไหร่ยังไง
ค่าเข้าครับหัวหนึ่งต่อ800 บาทครับค้างคืนนะครับค้างคืนครับมีข้าวเลี้ยงมีอะไรเข้ามาดูครับ
ดูเลยนะดูเลยครับคุก
ถ่ายรูปก็ได้นะครับถ้าเราไม่มาค้างก็ถ่ายรูปได้นะครับต่อหัว150
เสร็จแล้วเงาแวบเงาแวบ
บาทครับ แต่ถ้าค้างคืน800นะครับ เพราะเงินที่ได้มาก็มาช่วยเหลือ
ดื้อใช่ไหมฮะ
คนที่ไม่มีที่แบบ
ดื้อใช่ไหมฮะ
ที่จะไปมาตั้งต้นมาอยู่เนี่ยครับได้ค่าน้ำค่าข้าวช่วยเหลือกันไป
ใช่
ไม่ได้เอาไปไหนเป็นส่วนตัวนะครับ
โอเค ครับเปิดแล้วนะครับใครจะมานอนมาอะไรทักเข้ามาได้เลยนะครับ เพจเอส ร่มเกล้านะครับหรือ Facebook เอส ร่มเกล้านะครับ EP นี้ผมและน้องๆบ้านพัทยาทั้งหมดนะครับ รวมพี่อาร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ถังหญิง
สวัสดีครับ
ขันหญิงไม่มีนะครับกองไม่มีผู้หญิงไม่มีกอง
โอเคเราสั้นมาคนเดียวนะระวังนะ
ลืมบอกไปว่าผู้หญิงไม่มีกอง
อยู่ไม่ไหว
โอเคครับเราทีมงานบ้านพัทยาทั้งหมด ลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับฝากเสื้อผ้าแบรนด์พิเศษ ทาดานะครับสั่งได้ในเพจอย่างเดียวนะครับแบรนด์ทาดานะครับ น้ำมาม่าเอสร่มเกล้ากำลังจะมานะครับมาม่า
เตี๋ยวไม่ใช่หรอก๋วยเตี๋ยว
มาม่ารสน้ำตกนะครับมาม่ารสน้ำตกของเอสร่มเกล้าโอเคครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทุกคนสวัสดีครับ
ถ่ายไปก่อนพี่
ถ่ายไปก่อนสักนิดนึง
บรรยากาศพี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับผม
เฮ้ยแต่กล้องไปไหนมานี่
ฮะ
อย่า